ก็รู้สึกว่ารายการนี้ก็น่าตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าเป็นรายการบาสสามคูณสามอาชีพครั้งแรกของเมืองไทยเลยนะครับ ก็ น่าติดตามครับ แล้วเกมบาสสามคนเนี่ยต้องบอกว่ามันเล่นกันสนุกอยู่แล้วนะครับ มันสูสีกันแน่นอนนะครับ จากที่เคยตัวผมเองเคยแข่งมาเองด้วยนะครับ และครั้งนี้ก็จะมาเป็นโค้ชนะครับให้กับทีม Shoot It Dragons ครับผมเชิญชวนนะครับแฟนๆที่ดูบาสเกตบอลไทยทุกคนนะครับ รวมถึงแฟนๆบาสทีม Shoot It Dragons นะครับยังไงก็มาติดตามทีม Shoot It Dragons ได้นะครับ แล้วก็ยังไงทีมในลีกเนี่ยผมว่าก็มีทีมที่น่าสนใจหลาย ๆ ทีมเลย ยังไงเข้ามาร่วมชมการแข่งขันครั้งนี้กันได้นะครับ
สวัสดีครับ ผมชวิต ปีชาติวงศ์ชื่อเล่นชื่อปาล์มตำแหน่งที่เล่นปีก เล่นอยู่สโมสร Shoot It Dragons ครับ ก็สำหรับเสน่ห์ของบาสสามคนนะครับ เป็นกีฬาที่ต้องใช้ทั้งความแข็งแรง ความคล่องแคล่วว่องไว กำลังใจ แล้วก็เปอร์เซ็นต์การยิงที่แม่นยำครับ เป็นบาสที่เล่นภายใน สิบ นาทีทำให้ผลสามารถพลิกล็อกได้ตลอดเวลา และยังคงสามารถจบได้ในคะแนนที่ ยี่สิบเอ็ด แต้มอีกด้วยนะครับ ยังไงก็ตามฝากติดตามเชียร์ Shoot It Dragons ทีมที่ผมเล่นด้วยนะครับ
ก็สำหรับรายการ สามสาม ที่ถึงนี้นะครับ ทีมของเรา จะมีสไตล์การเล่นที่เน้นความสามัคคีเน้นระบบการเล่นเป็นสัดส่วนใหญ่ จะเน้น support กันครับ จะไม่จะไม่โชว์ความสามารถเฉพาะตัวมากจนเกินไปนะครับ ก็อยากให้คนที่ติดตามเชียร์พวกเราอยู่แล้ว ก็ช่วยกันเชียร์พวกเราด้วยนะครับ ในรายการแข่งครั้งนี้ขอบคุณครับ
นะครับในการเล่น สามสาม เราก็ต้องเล่นด้วยความรวดเร็วนะครับการส่งบอลที่แม่นยำและการยิงที่แม่นยำเช่นเดียวกันนะครับก็ในการแข่ง สามสาม แมตช์นี้นะครับหรือทัวร์นาเมนต์ต่อๆไปนะครับก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยส่งกำลังใจนะครับเชียร์พวกเรานะครับทีม Shoot It Dragons นะครับให้ประสบความสำเร็จนะครับผมขอบคุณมากครับ
ส่วนตำแหน่งที่ผมเล่นนะครับก็คือ power forward เป็นยิงได้ข้ามได้ ส่วนผมส่วนใหญ่จะข้ามเน้นข้าม แล้วก็ ใช้ ความเร็วในการเล่น สามสาม ครับ ก็ยังไงอย่าลืมสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมติดตามทีม Shoot It Dragons นะครับ สามสาม สู้ๆครับ
เทคนิคการเล่น สามสาม นะครับ ต้องขยันและมีแรงครับ ส่วนที่ผมชอบก็คือ สามสาม คือมันง่ายและสนุกครับ ช่วยมาเชียร์ Shoot It Dragons ด้วยนะครับ
สามคูณสามนี่คือ street บาสเนี่ยครับก็จุดเด่นอย่างแรกเลยผมอยากให้ยิงต้องแม่นสองคะแนน และเล่นต้องเร็วนะครับ แล้วก็ป้องกันคือใช้ตัวสำรองให้ครบที่สุด ฝากเชียร์ทีม Shoot It Dragons ด้วยครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ